ไพ่ยิปซีหัวตั้งกับไพ่ยิปซีหัวกลับมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะไพ่ยิปซีหัวตั้งกับไพ่ยิปซีหัวกลับเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าความหมายตรงกันข้ามกันนะคะจริงๆไม่ใช่นะคะความหมายเหมือนกันไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าไพ่ยิปซีหัวกลับเนี่ยจะมีความหมายมีพลังงานลดลงครึ่งหนึ่งค่ะอย่างเช่นไพ่ราชินีถือดาบหัวตั้งเนี่ยหมายถึงผู้หญิงเก่งและแกร่งมีความดุดันเฉียบขาดนะคะแต่พอเป็นหัวกลับเนี่ยความดุจะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะอ่อนโยนมากกว่าที่เป็นราชินีถือดาบ หัวตั้งค่ะหรือบางทีจะหมายถึงการกลับมาของบางคนนะคะอย่างเช่นไพ่ สองถ้วยซึ่งหมายถึงคู่รักนะคะ คนรัก เมื่อเป็นหัวตั้งเนี่ยหมายถึงจะมีคนมาจีบหรือจะมีแฟนพบคู่แท้ใช่ไหมคะแต่พอเป็นหัวกลับเนี่ยหมายถึงว่าคนรักเก่าเนี่ยจะกลับมาจีบหรือกลับมาคบกันอีกที่เคยเลิกร้างกันไปหรือห่างกันไปจะกลับมานะคะ หรืออย่างอันนี้นะคะไพ่ Chariot เนี่ยหัวตั้งจะหมายถึงการเดินทางออกไปไปต่างจังหวัดหรือไปนอกประเทศแต่พอเป็นหัวกลับเนี่ยจะหมายถึงการเดินทางกลับมากลับมาถึงบ้านหรือกลับมาถึงประเทศค่ะ ทีนี้ไพ่เหรียญนะคะไพ่เหรียญอย่างเงี้ยไพ่สิบเหรียญคือเงินแสนเงินล้านใช่ไหมคะหัวตั้งคือได้เต็มๆเลยเต็มจำนวนได้หนึ่งล้านบาททีนี้พอเป็นหัวกลับเนี่ยจะได้ประมาณห้าแสนได้ครึ่งหนึ่งค่ะเป็นการลดทอนพลังงานลงครึ่งหนึ่งแต่ว่าความหมายไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้ทำให้ความหมายถึงกับถึงขั้นตรงกันข้ามเลยไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเราควรจะดูหัวกลับด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ย การดูหัวตั้งอย่างเดียวความหมายมันไม่ละเอียดและอาจจะผิดพลาดได้ในบางกรณีนะคะอย่างเช่นอันเนี้ย ถามว่าเขาจะเดินทางไปหรือกลับเนี่ยถ้ามันเป็นหัวตั้งเนี่ยคือเดินทางออกไป ถ้าเป็นหัวกลับคือเดินทางกลับมานะคะนักพยากรณ์จึงควรจะดูแบบหัวกลับด้วยเพื่อให้ความหมายละเอียดและชัดเจนมากขึ้นเพราะบางกรณีอาจจะผิดพลาดได้นะคะอาจารย์มีสอนในหนังสือ The World มนตาไพ่ทาโร่นะคะลองหาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ